เติมเกมง่ายนิดเดียวไปกับเทพทรู ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเกมมือถือและ Ragnarok M Classic เพียงแค่คุณกรอก ยู ไอ ดี เลือกแพ็กเกจค่าเซดี้ที่คุณต้องการชำระเงินแล้วก็เข้าไปรอในเกมเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เอาครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเพราะผมการ ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับก็อัปเดตแล้วนะครับสำหรับดันมาชิ collab ล่าสุดกับ Ragnarok M Classic นะซึ่งผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าทำคลิป leak ไปแล้วนะพาไปดูเซิร์ฟ test นะแต่วันนี้เข้าจริงมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนี่ quest มันจะขึ้นมาทางขวากดเข้าไปก่อนจะเห็นว่า มี collab puzzle ขึ้นมาเดี๋ยวเราดูกันไปทีละข้อถ้าใครชอบให้ทำคลิป Ragnarok M Classic กันไปเรื่อยๆแบบนี้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆกดติดตามกดไลค์กันไว้หรือเข้ามาใน Discord ใต้คอมเมนต์ได้เสมอนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันเล่นอยู่กันยาวๆนะครับมาดันมาชิเข้ามาจะเป็นจิ๊กซอว์แบบนี้นะซึ่งผมเคยทำให้ดูไปแล้วในคลิปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่รู้ก็จะบอกเลยว่าให้ทุกคนเนี่ยทำ quest ไปเนาะทำ quest ไปทำ quest ไปเสร็จเนี่ยมันจะได้เศษมาตรงนี้นะซึ่งทำให้เราไม่ได้เปิดได้อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเริ่ม quest มาเนี่ยให้คือเดิน quest ไปปกตินั่นแหละนะครับเดินไปเรื่อยๆแต่ว่าขอคั่นรายการเดี๋ยวมี อันใหม่มาด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมเติมตังเนี่ยก็มีนะครับนอกจากเอ่อ shopping festival อ่ะอันนี้ Other World Gift เห็นไหมเราสามารถกดรับปุ๊บเราสามารถกดรับได้นะครับในส่วนของเอ่อไอหิน Magic Stone นะแล้วก็จะมีไอควายกระทิงมันจะอยู่ใน dungeon ดันมาชีถ้าใครเคยดูการ์ตูนเนี่ยจะเป็น dungeon เป็นคล้ายๆกับมิโนทอร์ตัวแรกที่พระเอกเจอนะก็จะอยู่ตรงนี้ที่เหลือเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการเติมตังค์ผมเนี่ยบอกเลยว่าถ้าใคร ไม่ได้เติมตังค์ไม่ได้เติม pass มาเติมตอนนี้คุ้มจริงๆนะเพราะแค่เติมเนี่ยทุกคนดูได้ Magic Stone เนี่ยรวมถึงทั้งสิ้นเนี่ยแจกฟรีรวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบชิ้นเลยคุ้มโคตรๆนะครับแล้วไอเศษบวกการ์ดเนี่ยผมบอกเลยว่าเดี๋ยวมันคุ้มแน่นะครับมันคุ้มแน่มาดูกันนะครับอ่ะผมขอเปิดร้านค้าดูก่อนแล้วกันนะเพราะว่าการ์ดส่วนเกราะเนี่ยอย่างที่บอกว่านางเอกเนี่ยขายได้อ่าขายได้ก็ลังเลนะจะซื้อแบบบวกเลยคุ้มกว่าไหมเดี๋ยวรอราคามันลงดีไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครทำบวกแบบเอาไว้เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมรอซื้ออยู่นะผมการ์ดนี่ผมชอบมากว่าจะซื้อสักบวกสามอะไรอย่างงี้นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตคุย quest ก่อนนะครับอันนี้จะมี quest มากมายนะก่อนหน้านี้ให้ผมเนี่ยไปคุย quest พอคุยเสร็จปุ๊บมันจะให้เราไปเก็บฟินนะครับเราก็จะไปเก็บฟินก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอื่นไปเก็บฟินมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับอืมเนี่ยเราก็ไปเก็บฟินเดินมาตรงนี้เอาแหวนสแกนเนอร์ใช้งานแค่นี้เหรอไป report เลยอ่าแล้วก็ collaboration on ตรงนี้เดี๋ยวคุยแล้วน่าจะได้ กด quest นั่นนี่นู่นนะครับ อันนี้คือมันเข้าเซิร์ฟหลักไงก็เลยมาทำเดินให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมบอกว่าซื้ออะไรคุ้มไม่คุ้มอ่ะนะ แบบว่าควรซื้ออะไรดีของอะไร ทุกคนรู้แล้วแหละผมทำไปสองคลิปแล้วดันมาชิก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์นะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นการ์ดที่ดีมากนะครับ การ์ดที่ดีมาก อ่าเราทำเสร็จเราจะได้ Wishing Star Gift Box กดเปิดไปก็จะได้ของเห็นป่ะ อ่า ได้ Wishing Star Fragment แล้วก็ Zone of All Things ซึ่งไอ้ Fragment เนี่ยมันคืออันนี้นั่นแหละนะครับ กดใช้ไปเนี่ยเห็นป่ะ เราจะปลดล็อกจิ๊กซอว์ดันมาชิไปเรื่อยๆ แล้วของรางวัลเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ได้ถึง ห้ากล่องตรงนี้ ซึ่งในกล่องเนี่ยมันมี Magic Stone ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไล่เคลียร์ quest ตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยอย่างเช่นไป activate เห็นป่ะ เนี่ยไป activate collaboration on ปั๊บปั๊บปั๊บคุยเสร็จมันก็จะได้นะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นป่ะ Magic Stone นะครับ เราจะซื้ออะไรล่ะ เนี่ย อันนี้คือลดราคาซื้อได้แค่ครั้งเดียวซื้อไป สิบ อันเห็นไหมพอซื้อเสร็จปุ๊บมันจะปลดล็อกอีก มันจะปลดล็อกอีก เรา activate เสร็จปลดล็อกอีกหนึ่ง เราซื้อ สิบ อันปลดล็อกอีกหนึ่งอ่ะเราก็ได้จิ๊กซอว์มาเพียงเท่านี้เราก็จะได้รับในส่วนของ playing card แล้วนะ เห็นป่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำต่อไปให้ครบอยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่าให้ obtain ดันมาชิการ์ดอันนี้เดี๋ยวว่ากันเนาะ แล้วก็ quest ด้านล่างเนี่ยก็จะมีแบบว่าภารกิจมาทุกวันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็มาดูนะครับ การ์ดที่แนะนำให้ซื้อใน collab นี้เนี่ย ผมไม่แนะนำเบลคลาเนลนะ เพราะว่ามีน้องสลามเมนเดอร์นะมาเม้นในไลฟ์ตอนวันแข่งนะว่าเฮ้ยพี่ผม test แล้วแล้วมันไม่เก่งนะครับเขาไป test มากับตัวแล้วนะครับ บวกตึงด้วย เขาบอกว่าอย่าหาทำมันไม่แรงนะครับ อันนี้คือคนที่เป็น main wizard นะ บอกแบบนี้ก็น่าเชื่อถืออยู่ ผมอะก็ว่าจะไม่เอานะครับ อยากได้ส่วนเกาะอย่างเดียวเลย เพราะว่าหลังเนี่ยเดี๋ยว Knight มันจะเพิ่ม speed ในการเคลื่อนที่มานะ ผมว่าเรียกว่าอยากได้ใบนี้สุดๆเลยนะครับ เพราะว่าเออผมกำลังดูเนี่ย เพราะว่ามันจาก ห้าร้อยเอ็ม แป๊บเดียวมันลงมา สี่ร้อย แล้ว ผมจะดูว่าเซิร์ฟ C เราเนี่ยจะลงไปถึงได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าซื้อเองเนี่ย หกร้อย เม็ดเนี่ย เอาเอาเอาแบบถ้าเติมด้วยเนี่ยมันจะได้ฟรี เจ็ดสิบ อันใช่ป่ะอะตีจาก quest จากอะไรตีไปร้อยอัน ผมซื้อ ห้าร้อย เม็ดถูกป่ะครับ ห้าร้อย เม็ดเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เอ็ม ใบแรกอะยังถูกกว่าอยู่อ่าใบแรกยังถูกกว่าอยู่ก็ถือว่าโอเคต้องทำ quest ให้เสร็จนะ เพราะถ้าคุณซื้อแบบว่าห้ามันจะประมาณ สองร้อย เกือบเกือบ สองร้อย เอ็ม อ่าต้องดูดีๆนะครับ ดูดีๆ ผมก็อาจจะเอาแบบไปซื้อแฟชั่นพวกนี้ก่อนนะครับอ่าไปซื้อแฟชั่นก่อน การ์ดผมจะไว้ซื้อตอนท้ายนะครับ เพราะมันใช้เศษด้วย ผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน พวกแฟชั่นพวกนี้เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูก็แล้วกันนะว่า เฮ้ย มันเหมือนวันพันแมนเปล่าที่ปลดตัวนี้ ไอตัวเนี้ยไม่นับแล้ว อ่า เราลองซื้อเบลคาเนลก่อนเลยอันหนึ่งแล้วก็ซื้อไป หกสิบ อัน สิบเก้า ล้าน ผมซื้อเบลคาเนลก่อน ผมปลดล็อกชุดเบลคาเนลก่อน ถ้าผมปลดแล้วปุ๊บเนี่ย เห็นปะ เดี๋ยวเราไปดูที่ Hestia ชุด Hestia ปลดไหม ไม่ปลดเห็นปะครับ อันนี้ถือว่าผมเนี่ยทดลองให้ท่านผู้ชมแล้วนะ คือถ้าคุณอยากได้ชุดไหนคุณเลือกไปเลยชุดเดียวนะครับ ผมเป็นตัวผู้ชายผมจะไปซื้อชุด <laughs> มันจะดูเป็น มันจะดูเป็นเด็กโปกไปหน่อยอ่าใส่ชุดผู้ชายก็ใส่ชุดผู้ชาย หรือจะเป็นผู้หญิงก็ซื้อสองชุดนี้ แต่บอกเลยว่าชุดเฟรย่าก็สวยเห็นไหมครับ แต่เห็นไหมมันปลดชุดเดียวมันนับทั้งหมดทำให้เราประหยัดเงินได้นั่นเองนะครับ ผมก็จะซื้อพวกเนี้ยเนี่ยพวกหมวกเห็นไหมหมวกอันเนี้ยมันจะปลดไม่เหมือนกันเนี่ยมันอันนึงปลดโจมตีอันนึงปลดโจมตีเวทอันนึงปลด M Def ผมก็จะลูดตรงนี้ทั้งหมดเห็นป่ะมันปลด Attack เนี่ยผมก็จะเสียเงินไปกับอะไรแบบนี้นั่นเอง แล้วเดี๋ยวเงินเศษเหลือจาก quest เนี่ยผมจะเอาไปแลกในส่วนของการ์ดใบนี้อย่างแน่นอน จะแลกหรือจะซื้อสดราคาตลาดจะลงไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยก็ยังไม่รู้แต่เดี๋ยวเอาที่มันซื้อในตลาดไม่ได้ก่อนเข้าใจป่ะผมก็กดไปเต็มเหนียวเลยอีกแปดสิบเม็ดถูกไหมผมก็จะซื้อหมวกของเบลคาเนลผมจะซื้อหมวกนางเอกหมวกเฮสเทียเพราะ Knight มันใช้ M Def ใช่ไหมครับอันนี้บวก Def ก็ก็ซื้อนะครับแต่จะซื้อซื้อให้หมดอะนะครับ <laughs> แล้วก็ไอ้สามอันล่างเนี่ยบวก Attack บวกเลือดบวก M Attack อีกหกสิบผมเนี่ยจะซื้อเท่านี้แต่ใครจะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรถามว่าซื้ออะไรดีถ้าเป็นสาย damage ซื้อหมวกเฟย่านะครับอันนี้เลือดไม่เป็นไรถูกปะถามว่าความสามารถมันดีไหมมันก็โอเคแหละแต่มัน มันก็มีของดีๆกันหมดแล้วใช่ไหมไม่ได้ซีเรียสมากผมจะซื้อล่างสุดเนาะซื้ออันที่สามถ้าคุณจะไม่กะย้ายอาชีพไปเล่นกายภาพคุณก็ไม่ต้องซื้อแต่ผมแนะนำหมวกเฮสเทียเอ้ยหลังเฮสเทียหลังเฟย่าเนาะแล้วก็อันนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้ผมซื้อไว้เพราะว่าผมชอบปลดสมุดแต่หมวกเฮสเทียเนี่ย M Def ถ้าคุณจะเล่น Knight ในอนาคตต้องซื้อสองอันนี้แต่บังคับซื้อเลยเพราะว่ามันปลดสมุดแล้วมันเป็น limited นะครับส่วนเสื้อเนี่ยสี่ตัวเนี่ยผมให้เลือกแค่อันเดียวพออ่าผมให้เลือกแค่อันเดียวพอไม่ต้องซื้อหมดไม่ต้องซื้อหมดผมบอกแล้วนะครับดูคลิปนี้แล้วควรจะช่วยประหยัดเงินได้นะครับทีนี้เงินที่เหลือเนี่ยเก็บเอาไว้ซื้อการ์ดแค่ใบนี้จบนะครับทีนี้เราก็ได้ปลดสมุดมามากมายเนี่ยผมก็ปลดสมุดมาปลดสมุดมาเห็นไหมว่าจะสมุดก็จะเติบโตตัวละครก็จะเก่งขึ้นไปนะครับแล้วก็มีหมวกแฟชั่นเอาไว้ใช้แต่ว่าผมไม่กะเล่นตัวผู้หญิงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจะไม่ซื้อชุดแล้วผมก็จะได้ Wishing Star Gift Box เปิดปุ๊บอาจจะได้หินมาด้วยก็ได้นะครับอ่าเราได้ fragment มาเนาะได้ของอะไรต่ออะไรไปเราก็ค่อยว่ากันนะครับตอนนี้หลักๆเลยเราเอ่อทำประมาณนี้ก่อนนะครับอ่าทีนี้ทุกคนก็ไปลองวางแผนดูใครอยากจะดูคลิปรีวิวการ์ดนางเอกผมทำไปให้แล้วไปย้อนดูได้เลยในช่องนะครับก็ test damage ให้แล้วตั้งแต่ก่อนใส่หลังใส่ทุกคนไปดูได้นะครับอ่าทีนี้ก็ขอออกความเห็นนิดนึงอะนะคือน่าเสียดายนะครับปกติแล้วจะมี skill collab ด้วยแต่อย่างที่ย้ำกันอีกรอบหนึ่งคือตอนเกมเปิดเนี่ย skill พ่อค้ากับ skill Monk เนี่ยโดนคนด่าเยอะเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดแล้วเขาเอา skill collab เข้ามาเลยคราวนี้ทีมงานเลยนึกว่าคนน่ะไม่ชอบให้มี skill collab ผมก็ เสียดายนะไม่งั้นน่ะน่าจะมี skill ของ Knight อย่างนางเอกเนาะแล้วก็ skill ของ Rogue ทำให้ master skill ของพ่อค้าของ Monk ของ Rogue ของ Knight เนี่ยหายหมดเลยนะครับเพราะว่าทีมงานคิดว่าคนผู้เล่นนะไม่ชอบที่โดนด่าไปตอนนั้นจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าทุกท่านผู้ชมมีความเห็นยังไงนะแต่สำหรับผมเนี่ยการมี skill collab เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับเหมือนที่เซิร์ฟจีนมีเพราะว่าพ่อค้าพ่นไฟได้ถูกไหมมีระยะการพ่นไฟได้ Monk มี skill หมัดรัวมันเท่ดีนะครับอันนี้อาจจะเป็น Knight อาจจะเป็น Rogue อาจจะเป็น Ash ที่สามารถสร้างความหลากหลายในการเล่นเกมให้ก็ได้ทุกครั้งที่มี collab คนก็จะได้เกิด meta ใหม่ๆขึ้นมานะแต่ว่าด้วยความที่ทีมงานดันหัวแบบอ่อนไหวไปซะแล้วนะโดนด่าไปก็เลยไม่ยอมทำอีกถ้าท่านผู้ชมมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะว่าเฮ้ยเอาเข้ามาได้แล้วนะเผื่อทีมงานจะมากด translate แปลไทยในคอมเมนต์แล้วแบบว่าเอาเปลี่ยนใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้แบบมีทั้ง master หนึ่ง สอง สามแต่ละอาชีพแล้วก็มี master พิเศษของ collab ต่างๆเรื่อยไปปีละครั้งสองครั้งเนี่ยมันก็จะได้หลากหลายเนอะก่อนจะมีอาชีพใหม่มาอะไรมาก็ว่าไปเกมจะได้หลากหลายนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันให้ได้สำหรับคลิปนี้ผมลาเท่านี้เจอกันครับ